ความสุขของคนเราเกิดจากอะไร เกิดจากการทำงานด้วยความสุข เกิดจากการได้ทำอย่างที่ใจคิด เกิดจากการได้ใช้เวลากับสิ่งที่ชอบมากขึ้น เกิดจากสิ่งที่ทำกลายเป็นผลที่น่าพอใจ ใหม่ โดรนการเกษตรคูโบต้า KD1 ผู้ช่วยสำคัญที่จะมาเติมเต็มความสุขของคุณ หัวฉีดจำนวน 4 หัว พ่นเป็นละอองได้ดี มีความละเอียดสูง สามารถปรับปริมาณการฉีดพ่นได้ตั้งแต่ 1-16 ลิตรต่อไร่ ฉีดพ่นในแนวดิ่ง สารโดนพืชทั่วถึง ถังบรรจุสารขนาด 10 ลิตร พร้อมไส้กรองป้องกันสิ่งอุดตัน ทำให้พ่นได้สม่ำเสมอต่อเนื่องตลอดแปลง ดูแลผลผลิตได้ครอบคลุมและรวดเร็ว เพียงคนเดียวก็จัดการกับงานใหญ่ได้ เรดาร์ตรวจจับวัตถุป้องกันการบินชนวัตถุหน้าหลัง สามารถตรวจสอบสิ่งกีดขวางในระยะ 30 เมตร ลดปัญหาการเฉี่ยวชนขณะปฏิบัติงาน ตัวโดรนมี 8 ใบพัด บรรทุกน้ำหนักได้มาก ระบบการทำงาน 8 ใบพัด ช่วยให้โดรนทรงตัวได้ดี สามารถควบคุมได้อย่างนุ่มนวล ระบบแจ้งเตือนมอเตอร์ใบพัด หากมอเตอร์ใบพัดตัวใดตัวหนึ่งเกิดปัญหาและหยุดการทำงาน จะมีการแจ้งเตือนไปยังรีโมทบังคับ โดยโดรนยังสามารถบินต่อได้ ระบบการทำงาน 3 แบบตอบโจทย์การใช้งาน ระบบบังคับด้วยมือ ระบบกำหนดจุดเริ่มต้นและสิ้นสุด ระบบทำงานอัตโนมัติ สามารถควบคุมได้แม้สัญญาณ GPS หลุด ควบคุมได้ไกล 3 กิโลเมตร ควบคุมโดรนได้ 5 ลำพร้อมกัน กล้องความละเอียดสูง ส่องได้กว้าง 123 องศา แสดงผลที่หน้าจอ 1280 x 960 พิกเซล ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถมองภาพได้อย่างชัดเจนและทั่วถึง แบตเตอรี่มีระบบ Fast Charge ชาร์จได้รวดเร็วภายใน 30 นาที โครงสร้างแขนผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความทนทานสูง ขนย้ายสะดวกด้วยการพับแขนเก็บ ประหยัดพื้นที่ในการขนส่ง คูโบต้ามอบความสุขให้คุณได้เป็นเจ้าของโดรนการเกษตรคูโบต้า KD1 ง่ายๆ ด้วยการผ่อนชำระผ่านสยามคูโบต้าลิสซิ่ง บินอุ่นใจมีบริการตรวจเช็คฟรี 2 ปี มี 34 ศูนย์บริการทั่วประเทศ ฟรีคอร์สอบรมการบิน สายด่วนบริการ 1747 และมั่นใจอะไหล่พร้อม ให้โดรนการเกษตรคูโบต้า KD1 เป็นส่วนสำคัญในการช่วยดูแลผลผลิต เพื่อสร้างความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคุณ ใหม่ โดรนการเกษตรคูโบต้า KD1 มืออาชีพด้านการดูแล คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต